สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะ อยู่กับซีรีส์การตีปราสาทประจำวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นวันของคริสนั่นเองนะครับ ก็ลองผิดลองถูกไปรอบสองรอบนะครับ ก็กลับมาใช้ทีมเดิมดีกว่า น่าจะเล่นง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็แก้จากวันสไปก็แค่เอาเอ่อทางด้านคารินนะฮะใส่ไทราเนียนะครับ หัวเนี่ยเรายังตั้งเป็นหัวเวทเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้น damage ช่วงต้นนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็คารินมากันเดสนั่นเองนะครับ ของเนี่ยดูได้ในคลิปสไปเลยนะ อ่า ผมลงของไว้ให้แล้วนะครับ ตัวยืมเนี่ย แนะนำเป็นตัวเอ่อกันสถานะเดสอีกตัวนะฮะ กันพลาดนะครับ มาชุบๆกันแล้วกันนะครับ skill ที่ใช้ประมาณนี้นะครับ เป้าหมายเหมือนเดิมนะ ขอสองล้านรวมโบนัสนะ ไปดูกันจะได้ไหมฮะ ไปครับเทปแรกอาจจะจิ้มเป้าเดี่ยวไปเลยก็ได้ครับ งกไว้ใช้เว็บสองก็ได้นะ ค่อยตีไปนะครับ ใช้ลินช่วยนะฮะ ห้าล่างเนี่ยผมเก็บไว้ใช้เว็บสองดีกว่า เว็บสองมันมีอารากอนด้วยนะยิงโคตรแรง เว็บสองพยายามให้มันปิด skill ที่ฝั่งทางด้านบอสนะฮะ เว็บสามเราจะได้ออก skill ได้ก่อนนะ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงก็ต้องเคลียร์ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวดูลินฉกไปไหม โอเค โชคดีอารากอนตันไปฮะ โอเคยัง โอเคฮะ เว็บสามก็ลดโจมไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าลาเชลเนี่ยมีโอกาสจะไม่โดนคิดนะ อันนี้ลดคิดได้ด้วยครับ เพราะว่าสี่ห้าเป้าเนี่ย ถ้าลาเชลสามเป้าเนี่ยมีโอกาสโดนสามตัวหน้าค่อนข้างเยอะนะ โอเค ลดไป ลดไปอีกนะครับ นะฮะก็เริ่มเคลียร์ไปก็ได้ฮะ เพราะว่าจิ้มเนี่ยถ้าไม่ติดจุดอ่อนมันก็จะไม่โดนตัวหลัง หรือมันโดนตัวหน้าก่อนก็เป็นไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้โห กระเจิง ต้องลินอีกรอบครับผม คือเราจะเล่นดึง turn แบบเกาหลีมันจะยากหน่อยนะเซิร์ฟเรานะ จริงๆควรฮิวลาเชลเหมือนกันนะ เพราะว่าชุบมาเนี่ยมันไม่ได้กันเดนนะ ขอฮิวหน่อย ขอฮิวก่อน โอเค อือหือ เนี่ยถึงบอกว่าสับทีคารินแทบจะไปหวันเนี่ย ลืมรถลืมรถ อยู่ตัวเองสักนิดนึงฮะ เพราะว่าถ้าตายไปเกิดมามันจะไม่ได้กันเดทเหมือนเดิมเนี่ย อันนี้ออกตัวไม่ค่อยดีนะ step แรกค่อนข้างช้าเลยอะ damage เดินไม่ดีนะ แล้ว turn เดินไวมากดูดิครับพี่บิ๊ก อย่าให้ buff ลาเชลขาดเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเนี่ย มองง่ายๆเลยฮะ เพราะมันจะตีแรงมากนะครับ โอเค อยู่แล้วอยู่แล้ว ไม่ติดจุดอ่อนนะ แต่ damage ก็แรงนะ ถ้าลินไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า เราเสียวเออ buff ลาเชลกับ ทางด้านเอสนะ อย่าให้หมดแล้วกัน เอสหมดได้ลาเชลห้ามหมด ลาเชลเนี่ยช่วยดึง turn ดีมากนะเพราะว่าลาเชลมี skill เพิ่มเคาน์เตอร์นะ ให้มันดึง turn ได้เนี่ยไม่งั้นไหลไวกว่านี้ ใจเย็นเพื่อน โอเคอันนี้ติดจุดอ่อนด้วยครับผมใส่หนึ่งไวหนึ่งจุดอ่อนนะ ยัดไปนะฮะ โอ้โหเอส กับพี่สองอย่างเอาลาเชลก่อน ยู เอส ซะหน่อยฮะ เล่นแบบถนอมเนื้อถนอมตัวมาก โอเค กระพริบอีกแล้ว buff เอสหมดนะฮะ ถ้างก damage มากอะ buff ไอ้รถโจมมันหมดเนี่ย โดนแรงมากนะ จะเอาไม่อยู่นะ ใจเย็นเพื่อน อืม นั่นนะฮะ ไปเกิดหนึ่งรอบ ตอนนี้เนี่ย ราเชลมันจะติดเดทได้แล้วฮะ แต่จริงๆ buff ก็ใกล้หมดแล้วนะ เริ่มยัด damage ได้แล้วฮะ turn ห้า เดี๋ยว damage จะไม่วิ่งนะฮะ เพราะว่า turn ใกล้หมดเวลาของเราละ นั่นแหละฮะ คาริน ผมจำแต้มเริ่มต้นไม่ได้ละ ถึงสองล้านไหมเอ่ย เทิร์นหกแล้วนะฮะ จะเอาไม่อยู่แล้วฮะ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ชุบหมดฮะ ขออีกหน่อยก็ยังดีนะ โอเคไม่เป็นไร ชุบลาเชลก่อนฮะ เพราะว่า คือจะออก skill ก่อนก็ได้นะ buff มันยังไม่กระพริบนะฮะ แต่เมื่อกี้ชุบไปแล้วนะ เรียบร้อยหนึ่งร่างฮะ ไม่เป็นไรฮะ เรามีอีกตัวหนึ่ง ยัดเข้าไปฮะ เฟิงจะตายฮิวหรือยัดดียัด damage ดีกว่า ยัดเลย เผื่อมันออก speed มาดูดเอง ฮิวน่าจะโดนเฟิงนะ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเฟิงยิง skill ถ้าโดนเคาน์เตอร์แล้วมันตายเลยแน่นอนเมื่อกี้ ก็เลยฮิวซะหน่อย โอเคลินตาย โอ้ต้องชุบก่อนนะเนี่ย เฮดฟันก่อนก็ได้ฮะเพราะว่า skill เฟิงอีกนานเลย step เปลี่ยนตามสถานการณ์นะฮะ โอเคยังไม่ตาย ซูเปอร์แมนมาแล้วโอ้ตายไปแล้ว กันเดซะหน่อย เดินแปดแล้วฮะไม่ไหวแล้วฮะ ตรงนี้ไม่น่าจะรอดแล้ว ชุบก่อนโอ้ชุบไข่มาเนี่ย ชุบไข่นะไม่ใช่ชุบไข่ โอ้ไม่ยอมชุบเฟิงจริงด้วย skill awake มาชุบหมด แล้วก็ใส่ให้หมดฮะ ไม่ต้องฮิวไม่ต้องอะไรละ ขออีกตัวละทีสองทีพอ นั่นแหละฮะ รถโจมไม่ต้องลดแล้วฮะเพราะว่า ไม่น่าจะรอด turn นี้เกิน turn นี้ละ โหลาเชลไปซะแล้วไปสองตัว ได้อีกทีหนึ่งฮะ น่าจะ ไป ฝากรักครั้งสุดท้าย เบานะตัวบูตตายหมดนะฮะโอเคฮะ ดูแต้มกันฮะ โอ้ได้สองล้านสี่นะฮะรวมโบนัสก็อีกเจ็ดแสนนะครับ เป็นสามล้านนะฮะสามล้านหนึ่งสามล้านสองสามล้านหนึ่งกว่าๆโดยประมาณนะครับ ไงก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการติดตามนะฮะกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปซีรีส์ตีปราสาทนะครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ